คนที่ชอบใช้ปากกาสีแดงนะครับในการจดในการโน้ตในการเลคเชอร์นะครับหรือในการเขียนอะไรก็ตามนะฮะมีบุคลิกหรือนิสัยนะครับเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคนเราก็ใช้ปากกานะครับมีหลากหลายสีฮะสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองสีเราเห็นนะฮะในร้านปากกานะฮะมีหลากหลายสีนี่แหละแต่ละคนก็มีอารมณ์ของการใช้สีที่แตกต่างกันนะครับเรียกว่าแต่ละสีนี่มันบ่งบอกนะฮะบุคลิกข้างในบางส่วนออกมาได้นะครับมาฟังนะฮะเขาบอกคนที่ใช้ปากกาสีแดงครับเป็นคนที่ มีจินตนาการสูงมีจินตนาการนะครับ คือไม่ชอบอยู่ในกรอบนะฮะ มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากเลยนะครับ เป็นคนที่ถ้าทำงานก็แนวพวกหัวครีเอทีฟดีนะครับหรือว่างานที่ต้องใช้สมองใช้ปัญญาหรือว่าใช้ความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอนะครับนี่คือบุคลิกอย่างหนึ่งนะฮะและที่สำคัญฮะก็เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะฮะเขาเสน่ห์คือ ชอบเรื่องของการพูดคุยนะฮะเรื่องของสังคมสังสรรค์นะครับมันมีนัยยะอย่างคือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนด้วยนะครับ เพราะว่าชอบช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งที่เด่นก็คือ คนใช้ปากกาสีแดงฮะมักจะมีคน มาเล่าความลับต่างๆนานาให้ฟังอยู่เสมอนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนมีเมตตาเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงเขารอบข้างญาติพี่น้องนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาเล่ามาระบายนะครับอะไรต่างๆนานาให้ฟังบุคลิกอย่างครับของคนที่ชอบใช้หมึกสีแดงนะครับเป็นคนที่มีความเห็นนะฮะหรือว่ามีความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับค่อนข้างยากนะครับคือเปลี่ยนความคิดของคนที่ชอบใช้ปากกาสีแดงค่อนข้างยากนะฮะถ้าเขาเชื่อว่าสิ่งนี้มันถูกต้องมันคือสิ่งนั้นคือถูกต้อง คือเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างนะครับในความคิดตัวเองยาก จะเหตุผลสนับสนุนส่งเสริมหรือว่าเหตุผลต่างๆมา เรียกว่ามายืนยันแค่ไหนนะฮะแต่ถ้าเขาเชื่อว่าสิ่งนี้มันถูกต้องมันคือถูกต้องนะครับอันนี้บุคลิกอย่างฮะของคนที่ใช้ปากกาสีแดงครับ มีคนที่ ชอบออกนอกกรอบนะฮะบางทีเราเห็นนะฮะคนใช้ปากกาสี ดำสีน้ำเงินนะฮะ บุคลิกต่างๆก็คือทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าหมึกแดงนะเราลองนึกถึงเนาะ เวลาที่เราอ่านหรือเลคเชอร์นะฮะถ้าใช้สีแดงนะครับ มันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะฮะมันต้องมีความกล้าถูกไหมแต่ว่าในหลักการนะครับเขายังบ่งบอกถึงว่าเป็นคนที่เหมือนกับมีหัวปฏิวัตินะครับหัวปฏิวัติคือไม่ใช่ไปปฏิวัติอะไรกันนะฮะเพียงแต่ว่า ชอบหาอะไรใหม่ๆทำขี้เบื่อนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยอยากอยู่ในกรอบที่ ทำงานนะฮะหรือว่าที่ตัวเองอยู่นะครับ ง่ายๆคือถ้าได้ทำงาน ที่ต้องใช้สมองเยอะๆใช้ไอเดียใช้จินตนาการเยอะๆนะครับเขาจะเก่งมาก เขาจะทำได้ดีแล้วก็ มักคิดค้นอะไรใหม่ๆนะครับเรียกว่ามันสมัยก่อนเรียกนักประดิษฐ์นะแต่ยุคปัจจุบันก็หัว create นะครับ มักจะคิดงานใหม่ๆหรือว่าถ้ารวมกันนะฮะในการประชุมเวลาให้ต้องคิดงานในคนใช้ปากกาสีแดงเนี่ย ก็จะมีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ ที่มันนอกเหนือจากกฎเกณฑ์ในตลาดนะครับและเป็นคนคิดอะไรแปลกๆบางทีเพื่อนฝูงก็รอบข้างยังงงเลยว่าทำแต่ละอย่างเนี่ยคิดไปยังไงทำไปได้อย่างไรนะฮะเรื่องบางเรื่อง คิดอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขามาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะไม่ใช่ว่า เพิ่งมาเป็นนะครับเพียงแต่ว่าพอถึงจุดที่ต้องใช้ปากกานะครับยิ่งเด่นชัด ในความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับ ว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองยากแต่ถ้าเปลี่ยน หรือมีเหตุสนับสนุนไม่ใช่เขาดื้อดึงนะฮะถ้าคุณมีเหตุผลเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาคิดนะฮะมันมีอย่างอื่นที่มันถูกต้องกว่า มีเหตุผลมีหลักฐานประกอบเขาก็ทำแล้วเขาก็เชื่อตามนั้นนะฮะไม่ใช่ว่าดื้อดึงหัวชนฝานะฮะแต่มันมีราศีมีก็เรียกว่ามีหมึกสีหนึ่งนะฮะที่ใช้ในหัวชนฝาแต่ว่าคนใช้หมึกสีแดงนะฮะถ้าเหตุผลประกอบทุกอย่างพร้อมแล้วก็ถูกต้องเขายอมที่จะเปลี่ยนความคิด ด้วยเหตุและผลจริงๆเป็นคนที่มีเหตุผลเนาะ ก็เนี่ยฮะเราหลักๆนะฮะของคนที่เรียกว่าเป็นคนอีกอย่างคือเจ้าเสน่ห์ ชอบพูดชอบคุยนะมีเพื่อนฝูงเยอะแต่ว่ามีเพื่อนสนิทจริงๆน้อยนะครับเขาว่ามีเพื่อนฝูงเยอะก็แปลว่าคนรู้จักเยอะ ไม่ใช่เป็นคนที่ปิดตัวเองนะครับเป็นคนที่เปิดตัวเองนะฮะ พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆพร้อมที่จะ รู้จักคนใหม่ๆพร้อมที่จะเข้าสังคมใหม่ๆเพียงแต่ว่าถ้าจะให้มาสนิทหรือว่ามีอะไรที่แบบ ใกล้ชิดนะฮะหรือบางทีต้องมาใกล้ชิดมากกว่าเดิมหรือว่าง่ายๆคือเป็นคนที่ถ้าจะสนิทกับใครจะเป็นคนที่เดินไปหาไม่ต้องให้ใครมาหานะครับแต่ถ้าใครที่พยายามจะสนิทกับเรา คนใช้ปากกาหมึกแดงเขาถอยเฉยเลยนะฮะเขาไม่เอานะฮะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบที่จะ control ชีวิตตัวเอง แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ ชอบที่จะ control ชีวิตนะฮะหรือว่า ความคิดเหมือนกันนะฮะของคนข้างๆเหมือนกันนะฮะเนี่ยดังนั้นบางคนก็เรียกเจ้าเผด็จการนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่จริงๆเป็นคนที่ เหมือนกับว่า มีความคิดตัวเองของตัวเองสูงแล้วก็ไม่ชอบอยู่ใกล้นะฮะหรืออยู่กับใครที่มีแนวความคิดที่แตกต่างนะฮะมันรำคาญแล้วขี้เกียจเถียงนะครับนี่คือลักษณะฮะบุคลิกโดยรวมนะฮะของคนที่เกิดเขาเรียกคนที่ใช้ปากกาหมึกสีแดงนะฮะนี่คือคร่าวๆนะมันอาจจะมีส่วนบางส่วนในหลายส่วนนะครับของใครที่ใช้ปากกาหมึกสีนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะฮะที่มันจะทำให้ชีวิตแล้วก็บุคลิกนะครับมันมีอะไรแทรกหรือเสริมบางอย่างก็ไม่ใช่ตามนี้แต่บางอย่างก็เป็นตามนี้ตรงๆนะฮะแต่โดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับที่ตามหลักการที่เขาว่านะครับโอเคนะลองไป ทายเพื่อนเล่นๆดูได้นะฮะหรือดูบุคลิกตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวดูสีอื่นบ้างนะฮะว่ามีสีอะไรที่บุคลิกโดยพื้นฐานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ